สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากห่างหายไปดนนะครับ เพราะว่า ค่างานอยู่ค่าฝนอยู่ไปใช้กับอะไร อ่ะบ่มี เรื่องราวอีหยังให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับก็เป็นวันหยุดพอดีครับเป็นอีกมื้อหนึงของทีมงาน สร้างเพิ่นนะครับอัมพรคอนสตรักชั่นว่าซั่นซื้อ ซื้อร้านเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้นะครับ กำลังลงไม้ลงมือ นะครับก็เลยสิ ลงไปเล่นเบิ่งยาข้าวมันคืบหน้าไปได้ส่ำใดแล้วนะครับสำหรับวิมานบ้านไร่นะครับ ไปฮอดใจแล้ว <laughs> ในมุ้งเราบ่หลังคาเป็นตาได้อยู่ง่ายบ่เดี๋ยวยังไปเบิ่งนะครับบ้านหลังใหม่ของ ขวัญใจชาวทุ่ง บรรยากาศ นะครับรอบรอบบ้าน ข้างหน้าเป็นที่ของ ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดสระน้ำว่าสิเลี้ยงปลาเฮ็ดเกษตรพอเพียงคือกันว่าซั่น อ่ะจะลงไปเบิ่งครับสร้างเพิ่นลงมือแล้วมั้งป่านนี้ สมิงดำเป็นจังได๋บุมือนี่ โอ้กำลังซักผ้า วันหยุด ซักผ้าสมิงดำเอามันดีๆนะ สุดนักเรียนเพิ่น แต่เพิ่นนุ่งจะได้เปื้อนว่าซั่น ต้องใส่กิ่งไปนำ สมิงดำซักผ้ามื้อนี้บ่ได้ให้ปล่อยให้เล่นหลายบ่ได้ต้องซักผ้า โอ้คุมาดำเดี๋ยวอยู่บ่ ดำบ่เนาะ อ่ะสร้างกำลังลงมือครับเปิงเปิงปังปัง ทีมงาน อัมพรคอนสตรักชั่น โอ้ความความคืบหน้าใหม่พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ สำหรับวิมานบ้านไร่ ได้มุ่งแล้วนะครับได้มุ่งแล้วบัดนี้ กำลังต่อต่อมุกข้างหน้าครับต่อระเบียงข้างหน้า มองนั่งเล่น นะครับใส่เสาเหล็ก โอ้ฝนตกเบิดขึ้นเมื่อคืนนี่ จืดคือเก่า ใครแน่จะได้มุ่งแล้ว อ๋อถ่ายทำเนี่ยถ่ายทำเอาดีๆแต่ละคนเป็นดาราได้มือนี่ เอาไปลง ยูทูบ ไปพี่ให้น้องเบิ่งทั่วประเทศปุ่นเด้ ต่อทางหน้าออกไปอีก อื้ออื้อหมด มันใส่ลงมายังหมวกกันดูโอ้ ฮ้อนว่าอยู่คือฮ้อนซะเนาะ
ยังไงยัง กล้องยังไง
กล้องวิดีโอ <laughs> สร้างเขียนสงสัยว่าเฮ็ดหยังซั่น
ต้องต้องต้องทางทางนี้ตัวไปพวกนี้เป็นล็อกไปบ้าน
นี่ นี่เอาเบิ่ง
โอ
นี่บ่รอบ่ร้อบ่รอบ่นายแบบรอบ่
เด็ดลอยอยู่เว้ยโอ้ลอยไปสั่งมันลอยไป
เออหัวหน้าทีมรอเนาะ
คนนั้นทิมลอยไปอันนั้นก็นักที่ลอยกันได้
ว่า เฮ็ดงานกันเฮ็ดงานกันเป็นเดือนจักไผซื้อหยังบ่ฮู้ จักซื้อสร้างหยังเนี่ย
นี่คิด
อ่ะกำลังต่อเหล็กต่อหยังขึ้นไป ใส่โครงเทิงนะครับ ผู้เสื่อมก็เสื่อมไป ครับ ดีใจแล้วได้มุ่งแล้ว คาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือสิแล้วนะครับ ให้เก็บตกเก็บหยังไป
หลายคนคนหลักแกว่า
ล้างน้ำมัน แข็งกีดี โอ้
ห่วย
โอ้บ่ได้ นั่นง่ายๆเด้อแข็งอยู่เด้อ เป็นหยังอยู่บ่นิดๆหน่อยๆน้อยเดียวนึง
ไทยเพิ่นเช่นท่าทีเลยเลย
อืมบ่โอ้สร้างท่าสี อันนี้สร้างสีนี่สร้างสีครับเก็บตกสี อืม
ตากันข้ามมาท่านเขียนที่ว่า
อืมอืม อืมเห็นรูปเห็นทรงเห็นฝีไม้ลายมือแล้วสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับทีมงานเนี่ย อืม อืม ว่าแล้วติ
โอ้โหหน้าเขาพยายขีด
เอาก็โฆษณาซอยแล้วเนาะก็เห็นโอ้สร้างนั่นนะ
เอาไว้ ที่ให้เราแก่ด้วยเลย
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่หั่นน่ะทางใดนอซั่นไปถามมันก็น่าซั่นถ้าเขาเจ้าว่า เห็นบ่ลงให้ยายต้อย
เอาอันนี้เนี่ย
อืม
มุนมุนมึงคือคณะนี่บริษัทนี่มุนมึงคือ
ม่นมือครึ่ง
มุนมึงคือบริษัทนี่มุนมึงคือ
ม่นแบบใด จังได๋จะว่าม่นมือครึ่ง
เออทุกวันมึงเขาว่ามุนมึงคือทุกวันมึง
<laughs>
คณะบริษัทมุนมึงคือมันติดตัวอะไร
ม่นมือครึ่งจำกัดบ่
เออมุนมึงคือมันกัดติดตัวอะไร
<laughs> ใครก็ตู้ทรงกับตู้เดชร่วมมือกัน <laughs> ตั้งบริษัทก่อสร้างเนี่ยทรงเดชก่อสร้างดิ <laughs> ทรงเดชก่อสร้าง โอ้สร้างสีเอาดีๆมันอาบลงน้ำเสือแล้วมันยังเขาจังว่าสร้าง เขาจังว่าท่าสี
ตัวอย่างคือสีท่าท่าสีนี่ สีท่าสั่ง
แม่นดีตอนนี้อยืดหน้าเอิกแม่นแล้วตอน <laughs> ใส่อลูซิงมุ้งนะครับ โครงสร้างแข็งแรง
ไปไปคาดสนใจบ่ว่าซั่น
อ่า ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ <coughs> สั่งม่อนนะครับ
มุม
อืมบ่ว่าสิ ปลูก เหล้าปลูกเงื่อนปลูกหยังก็แล้วแต่สร้างหยังก็แล้วแต่บอกนะครับ
ทำทางสีฟ้านี่ก็ได้
ขุดน้ำบ่อกอศาลาก็รับว่าท่าน
ต่อไปไม่เลยเด้อคนคู่ละปี
อืมเอาทุกอย่าง สาวให้สาวหน้าก็รับว่าท่าน
วันไม่เขาหนาเต็มเขาเลย
รับ แม่นบ่ติ
มันไม่ถ้าอยากเป็นเขาเลย
เอาอยู่บ่หัวหน้า
อืมปลูก ปลูกบ้านใหม่บ้านเก่า
เจ้าได้เอาอยู่บ่
<laughs> ก็น่าจะของหกตึงอยู่ติ
แต่ผมเจ้าของก็ยังยังพิมพ์บ่เฮ็ดบ่แล้วนี่สิ
<laughs>
เป็นปล่อยเห็นเป็นหน้าเหือ ตั้งเลยเฮ็ดเอาไว้
ภาคเรียงงามตัวบ่ร้อยตัวเลย
โอ้ยงามแล้วเนาะสีฟ้า เบิ่งก็เย็นหูเย็นตา
แม่ตาบ่เห็นตัวนั้น
แต่ว่าสีข้างนี่จะเอาสีหยังเนาะจังว่าทั้งข้างนี่มองอัน ไม่อัน สมาร์ทบอร์ดปิดเนี่ย มันสร้างเขียนเอาสีหยังก็สีงามทั้งข้างนี่
ผมว่าผมว่าไง
นี่ทั้งข้างหลังจากเขาปิดแล้ว
เอาเอาสีมันมันกินตายเลยทางแรกสีคนบุรี สีไปพวกกันนะสีนั่นนะ
สีข้นบุรี
เออ
สีแบบนี้เนาะข้นบุรีสีเท่านี่บ่
เออเฮาอย่างนี้เราในในมันกินตามัน อยาก
แม่นอยู่บ่ บ่อื้อคืออยู่บ่ สิบ่อึมครึมอยู่บ่ฮะ
บ่
เอา
ใจใจมันมันงามเลย
บ่ อันฟ้าปิดทั้งข้างนี่เด้ใส่สีเท่าบ่ติ มันสิมันสิไปกันอยู่บ่กับสีฟ้าโค้งเหล็กนี่
แต่ว่ามันไม่ไม่ประกอบกันแล้วมันสีมันจัง
บ่
แย่หลุด
ยังสมิงดำยางเบิ่งปากฟืนปากไฟเด้อล่ะ ขยันขันแข็งทีมนี่ ครับบ่ค่าฝนก็แล้วแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นละครับ ยากน้ำฝนอยู่มือได้มามือบ่ได้มา รับงานน้ำงานน้ำฝนเป็นสิล่ะ <laughs> ปลูกเงินน้ำฝนมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานได้ยากอยู่เด้ คือเฮ็ดหน้าเด้ มุมนี้มีห้องน้ำอยู่ก่อนแล้วนะครับก็เลยเฮ็ดแกกแวกไว้ อาจจะมุ่งมาเบิดกับพ่อกระเทิน อ่ะคืบหน้าไป ถือว่าจักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ เจ็ดสิบเนาะ ยังแต่แอม
ร้อยร้อยเด้
สี่ร้อยแล้ววะ
ร้อยเด้สีแล้วเด้
<laughs> โอ้สร้างท่าสีในการ สร้างเชื่อมนี่ก็สุดยอดนะครับเดินเชื่อมเดินร้อยเชื่อมได้เรียบเนียน อืม อืมบดตุปุติปิดเดินร้อยเชื่อมได้เรียบเนียน
ไอ้ยาได้แต่เจ็บไรแดงที่เรา ที่อะไร
เชื่อมเก็ตปลาไหล
เออนี่แหละว่าที่อะไร
<laughs> เก็ตปลาไหล <laughs> มีอยู่ว่าเก็ตปลาไหล เอาละครับเมื่อนี้ก็คาดว่าจะใส่ข่าวตัวนี้แล้วก็สิได้มุ่งนะครับ เป็น ระเบียงออกมา
โลรถสิ่งกำลังเดินทางมา
อ่าโลซิ่งกำลังเดินทางมา ส่วนมาฮอดเขาก็ใส่ข่าวใส่หยังแล้วพอดีมุ่งเรียบร้อย ต่อมาเท่านอนใส่เสาเหล็ก บ่ใส่เสาปูนครับง่ายๆเพราะระเบียงซื่อๆ ให้เป็นหมองรับแขก
แจ้งไม่จำเป็นตัว
แล้วแล้วก็สิได้มาปั่นห้องปั่นฮับก็จะตัวบัดนี้ไผเอาห้องใด <laughs>
ขนาดคุณได้หันโทรศัพท์
มันบ่ว่าง
อืม เมียโทรมาบ่
สิรับบ่
<laughs> หินกองนั่นคือบ่เห็นแล้วบ่เห็นมันไม่ค่อยเมียนบ่ล่ะบ่
คืนนี้
โอ้มันบดมุนคักอีหลีเห็นว่ามันซ้ำโปรตีนโปรมือสำหรับเป็นผงเลยไหม ไปเซาๆเบิ่ง
ไอ้เฮ็ดยิบนะ
เออสิแม่น บดบดพอดีเฮ็ดอิฐน่ะ
เขาลงมันรอยิบนะ
สิแม่น กลายมาตอนเลิกงานหั่นคือจังซุ่งเป็นแปลนไป <laughs> มันก็เมียนแล้วบ่ แต่ใครรถตักแล่นเข้าไปพุ่นละติเบิดแต่เข้าพุ่นบ่
มันได้จะตัวตกปลามันสมอง
อันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำนี้ซะก่อนนะครับปล่อยให้สร้างเพิ่นทำงานไป เดี๋ยวคืบหน้าแล้วจังได๋ก็จังสิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกสำหรับ วิมานบ้านไร่ว่าซั่นว่า ขึ้นป้ายพร้อมบ่ทั้งหน้าหน้าสากทั้งหน้าใส่ป้ายบักใหญ่บ่ที่สำนักงานหมอลำนี่บ่ เดี๋ยวมาแต่ทางมันเห็นรถวิมานบ้านไร่ว่าซั่น
เสียค่าป้ายเสียตัวเลย
ยายตู่มาเห็นมันเรียกภาษีแล้วเนาะ ขึ้นป้ายเอาป้ายซื่อๆเนาะป้ายบ่ได้มีรายได้หยังซั่นเนาะ บ่มีก็อย่าว่าแต่เป็นป้ายเก็บอย่างเดียว
ทำได้
<laughs> ตั้งสำนักงานหมอลำใหม่บ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวรบกวนสร้างเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงาน ส่วนคุยไปวัดผิดวัดถูกละ
รับคลิปนี้มาสามรอบแล้ว
อ่ะตอนนี้นะครับ